วันโน เขามีงานตะปูปอกโล ดอกนากิ่งเอ้ยไอ้กิ่งคอยต้อยขี่คนเอ้ยวันนี้
ว่ายังไงโรคจิต
โอ้ย รุ่งจิตไม่ใช่โรคจิต ว่าใครเหล่าเป็นคนหามา
ครับเร็ว
ยังงั้นถ้าไม่รู้จักคนหามันจีเข้าทากันได้ดี
จังหวะ
ก็คงจะมีวันนะเป็นวันป่าวันนูน
พระทหาร
ฉันก็ไม่หาไรขู่ขาดประตูไรเข่งตอนชอบพาไปหาเพียงก็นำกันไปเท่าไรคน
ชาติชา
ไปเท่าไรคนละน้องไม่หาไรเขิน ไร เธอเหมือนประตูมีคนเปิดไม่ตะเลิดคนละไปคนหาเองเพลงละมาไหมก็ปากเป็นคนละพอ วันนี้เขามีเพลงหนาใครเล่าที่หา เพลงโน แต่คนหาเพลงนั้นให้ได้เมียน้อยเป็นหมอเพลง เดิน
คนหาเพลงนั้นว่าให้ได้เมียน้อยดอกนาเป็นหมอ ดอกนาน้องเอ๋ยเพลงนา ก็เสียลองเจ้าภาพนั่นแหละแกหายังได้มา แม่บุญเสนอแล้วนะไม่ให้เพลงอาบน้องอามเอ่ยเพลงนนนา จะเล่าโชว์ขอให้เชื่อ
จ้า
จะเล่าชูขอให้เชื่อคือว่าเสียลองหาถ้าเรียกแกแม่มาแม่เกมหอมก็ลงหุ่น
แกรู้จักลงหุ่นนี
โอ้้นี่นี่คนนี้ นารีเนาะแม่ของคุณคร
นะแม่นารี แม่ทำลูกไงงามเกินแม่
ู เอาแกตั้งใจทำเนาะ ตั้งอกตั้งใจทำ
นะลองเขียนแม่
งามกว่าพวกฉันก็เดียวกันนะ
ใช่ อ้าว
ขอบคุณครับ
คุณแม่นารีคุณ
แม่ของคุณครู เสียลองหาเรียกเลวแกแม่มาแม่เกมหอมก็ลงหน แม่เกมหอมเนื้อแม่ปลาอยู่ในไห
จ้า
ให้เสียลองหี วันนี้มาคุยกันก็นางแกก็ไม่หนีไปทางไหน
มาแล้วมา
นี่แหละหาเพลงทั้งหญิงทั้งชายนี่แกก็นั่งอยู่ทางนอก เออเออเออ
คนละยี่สิบ
นี่เสียลง นี่เอาไปเมื่อ นี่ให้ไปสองร้อยเลยให้เมื่อเลยทีนี้
คนละ จักไปเป็น
นะ
พ่อครูได้ยังไงนี่น่ะ
ทำไมเรา
สองร้อยมันต้องคนละห้าคนละ สี่สิบ
นั่นแหละ
แกบอกว่าคนละยี่สิบเอาเอาเอาหมูแกเอาที
มึง เออ
สี่คนยี่สิบไปเลยงั้น
มันขาดมันเกินมึงก็เพิ่มให้ก็เออ
มันตะเลิด
แต่เลือดนี่
แกให้สองร้อยแกบอกไปแบ่งคนละยี่สิบ
แกคนละยี่สิบ
เออไอ้คันฉันไปแบ่งมากมันก็จะไม่ตามใจแกอีกแกเนาะเอาเอาไปยี่สิบเอา
เออเอามามา ต้องตามคำแกดิ
ใช่ใช่เดี๋ยวนั่นคนละยี่ได้ลูกเด้อ
เออเออ เออเอา
เออเหลือนั่นของคนแจก
เออ นี่แกก็นั่งอยู่ทางนอก แต่ตอนโทรไปหาเรา
จ้า
รุ่งเจี๊ยบก็บอกราคาราคาไม่เอา หลายพันดอกเขาว่าเสียรองนี่แกดึงดูดมนุษย์สัมพันธ์ ดี
โอ้